อัดวิดีโอให้เลยแล้วกัน จะได้ทีเดียว หุยโจทย์ยากอยู่นะ นี่โจทย์ปอตรีนะเนี่ย เริ่มเขาบอกว่าให้ rank the lowest to the highest boiling point เองก็ดูนี้ก่อน ถ้าสมมุติว่าโมเลเยอะ ถ้าโมเลเยอะ boiling point ก็สูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโมเลมาก boiling point ก็จะสูง วิธีเรียงเรียงแบบนี้ มันก็ต้องเขียนให้ได้ก่อน 2.5 M NaCl นี่โซเดียมคลอไรด์ตรงนี้ใช่ไหม 3.5 M แมกนีเซียมคลอไรด์ MgCl2 4.5 M ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ฮัลโหล หนูดู Na อันนี้แตกได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอิเล็กโทรไลต์ เพราะว่า Na อยู่หมู่ 1 เป็นไอออนิกอิเล็กโทรไลต์แตกได้ อันนี้ Mg อยู่หมู่ 2 เป็นอิเล็กโทรไลต์แตกได้ แล้วอันนี้หนูมีคำว่าไดขนาดนี้ อันนี้แตกไม่ได้ เป็นโคเวเลนต์ เป็นนอนอิเล็กโทรไลต์มันแตกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาดู I เนี่ย หนูดู อันนี้มันแตกได้ เพราะฉะนั้นนับเลขห้อยได้เลย Na มี 1 ตัว Cl มี 1 ตัว I เท่ากับ 2 Mg มี 1 ตัว Cl มี 2 ตัว I รวมกันเป็น 3 เราจะต้องหา concentration ที่แท้จริง ให้หนูเอา 2.5 ไปคูณ 2 หนูจะได้ประมาณ 5 โมลหนูเอา 3.5 ไปคูณ 3 หนูจะได้ประมาณเท่าไหร่วะ คิดเลข 3.5 ไปคูณ 3 3.5 ไปคูณ 3 10.5 m เล็กโมลส่วนอีนี่มันเป็นนอนอิเล็กโทรไลต์มันไม่แตก มันมีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นเลยลูก หนูไม่ต้องแตกก็คือ 4.5 m หนูดู m ได้เลย ถ้าโมเลเยอะ boiling point สูง freezing point ต่ำ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ compare low to high low low ก็แปลว่า m น้อยสุด ใช่ไหม low ก็แปลว่า m น้อยสุด เพราะฉะนั้น TB ที่ m น้อยสุดก็เลยต้องเป็น SO2 น้อยกว่า TB ของใคร น้อยกว่า TB ของตัว 5 ก็คือ NaCl แล้วก็น้อยกว่า TB ของ MgCl2 ดูอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าสุดท้ายที่เหลือมันก็เหมือนกันเนาะ โอเคนะ ข้อ 1 นะ โอเคนะ ต่อไป ข้อ 2 โอเค มัน 3 นาทีส่งได้แล้ว แคปออก